สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่นะครับ
สวัสดีครับแม่เนา
สวัสดีครับแม่
มาแต่ไสก่อนวังหัน
ฮะ
เนา
มาแต่หน้าบ่
มาแต่นะ
ห่วยคือว่าบ่ได้ไปไสเพิ่นคือไปหน้าอยู่
ไปอยู่ห้องก็ไปหน้ามือนี้ชั่วมือบ่ไป
มาแต่หน้าแล้ววะ
ไปเท่าไรปูจานเฮา
บ่ได้ไปถาก
บ่
อีจ่าถากบ่พ้นถากมันได้มันซื้อลอตเตอรี่สามใบสามสามหก
ฮะ
มันซื้อสามสาม
อืม
ฮะ
หกห้าใบ
งวดนี้บ่ครับเนี่ย
มันไปรอหกสามไม่บ่ได้กิน
อ๋องวดที่ผ่านมา
งวดเมื่อกี้นี่
เออ
ไปถากขอปู
เออ
โอ้
มันว่ามันสิไปถากอีกอยู่ตัวน่ะบ่ได้
เอาเมื่อนี้ไปไป
บ่ข่อยบ่ได้ไปหน้าหังก็ไปมือนี่
บอก
อ่ะ
แต่ว่าคันเพิ่นไปถากจังสิมาถามแม่เน่าเอาก็ได้
เออข่อยข่อยเจอมันชวนมันชวนไปถากคือวันศีลถากบ่ย้ายมันวางสิ
บอกวันศีลมื้อใดล่ะบัดนี้
ว่ามันก็ยังหลายมืออยู่เด้
อ่า
มันชวนข่อยอยู่
ก่อนเลขออกมันบ่
โอ้ยก็ก่อนน่ะเด้อ
มันวันที่เท่าใดเนาะวันศีลจ้าวันศีลเท่าดีใจใดจ้า
โอ้ ศีลนี่แล้ว ศีลมื้อนี้แม่อันศีลที่ห่อข้าวต้มก็มื้อเงินมื้อ
ฮะ วันศีลแหม
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่ล่ะ
ศีลบางหันบอก
อัน อันอันเมื่อกี้มุโตไปทากเอาเลขสันบ่
บ่
ศีลก้อนนั่นบอก
อือเข้าหกสามบ่
โอ้ยศีลสิฮอดนี่ดอก
บ่บ่ทันละหนีอยู่
งวดนี้แม่เสียบ่
คือว่าได้เลขงวดวังหันแหม
โอ้ยงวดว่าหันนี้ดาวบักพบมันฝัน
วันนอนอยู่หน้าน่ะมันเสือ
อือ
มันฝันมาขี่รถบักพ้นบ้านอันรถบักพบมันสามหกหกสาม
อือ
ซื้อลอตเตอรี่จ่ายไว้อยุ่นบ่ถือ
ซื้อลอตเตอรี่อยู่บ่ได้ซื้ออันนั้นบ่
ถือเต้เราละบ่
นี่เราถือร้อยหนึ่งตัวบักพ้นซื้อแต่สามหกหกสามบ่ซื้อ
ป้า บ่
ซื้ออะไร
เอ้า
โอ้
ซื้อเลขว่ากะ
งวด
บักพบมันมันนอนอยู่หน้ามันฝัน
งวด
อยู่ห้องจันทน์
งวดนี้เพิ่นฝันไป
จัก
บ่เห็นมันมันไปไส
เขาก็บ่ได้ถามมันมันก็อยู่ผมนั่น
ถามให้แหน่เด้อ
ข้อยสิไปถากเอาอยู่
ถ้าเกิด
นี่ว่าผู้นี้ว่าสิถากอยู่ก็เลยมาถากนี่เราโทรไปสั่งกบก็เลยเลยมาซ้ำ
ฮะ เอาสั่นบ่มื้อนี้ที่แรกว่าสิถากสั่นบ่
เรียกว่าสิซื้ออีดาวก็อีป้าแม่ก็จะช่วยกันถาก
แม่นขี้กบเฮ้ยข่อยเหม็นเหม็นน้ำข่อยสิหักก็ข่อยอยากเข้าบ้าน
ค่ะ บัดนี้โดยส่วนตัวแม่เน่าเด้ค่ะ มีเลขมักบ่
นั่งว่าเนาะว่างหันก็ไปพุ่นบ่ได้มาบัดตุยอยู่ก็ได้สองหกหกสองมันบ่ออกของจาน
ค่ะ แต้มเดียว
เออไปเอามาแต่พุ่น
แม่ไปเอามาใส่
หมอนี่จะพาไปเที่ยวพุ่นน่ะอืม
อืม
หนองบัวลำภู
น้องบัวลำพู
อือ
หมองนั่นเคยได้บ่แม่
บ่เคยไปจักเที่ยวัดใหญ่
ค่ะ
ยกขึ้นมันเป็นเลขหกมันเป็นเลขสอง
ค่ะ อืม
เป็นเลขเก้าก็ว่าเก้าหกสอง
ค่ะ วันนี้แม่มีเลขมากบ่ฮะนี่
มังหัน ข่อยมักอยู่ข่อยสิคันว่าสัญจรข่อยสิซื้ออยู่สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดบ่ซื้อหลายตัวสิไปท่านได้ไปถากกจานก็สิเอาว่าสิไปถาก
ตัว บ่ หมายความว่าคืออันนี้เป็นเลขมากของแม่นะมีแค่คู่เดียวบ่แม่
อืมข่อยสิจังมาถามเด้อข่อยสิไปเอากกจาน
ค่ะ
มื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อเฮือกับวันศีลน่ะเนาะ
นี่ใกล้แล้วตัวสนะ
เออข่อยสิไปถากอยู่กับอีจัก
อ๋อค่ะสั้นก็คือเดี๋ยว
จังมาแต่ถาม
วันอ่าหลังวันศิลหลังวันศีลสักก่อนจังสิมาถามแม่เบิ่ง
อืมข่อยสิไปเอากับอีจัก
ว่าได้ตัวใดเนาะค่ะ
คนชวนข่อยอยู่ข่อยบ่เฮ็ด
ค่ะ
เอาเอาถามแม่ก่อนแม่แล้วว่าอย่างก็ว่าหันเลขถ้ามันออกสัญจรนี่มันบ่รอดตัวใดกว่า
โอ้ยเว้ามาก
ถ้าถ้าออกสัญจรนี่
ข่อยไปเอาวังหันไปเอามาแตาหนองบัวลำภูดาวโจกขึ้นมามีเลขหก
ครับ อืม
ทั้งใต้ไปเป็นเลขสองทั้งข้างๆก็เป็นเลขเก้า
ค่ะ
อืม
อันยุดตึงปองแม่
โอ้ลูกปิงปอง
อ๋อจับปิงปอง
เออคนเสียงดวงเนาะคอยย่านแท้เป็นแต่ย่านเฮ้ย
มันเป็นจังไดแม่
บ่ถามพญาเฮงก็บอกกูติคอยย่านวัด
บอก
มันบ่เคยไปจักเที่ย
วัดขังวัดวัดศักดิ์สิทธิ์มันบ่ขนลุกเลยบ่
จากเสียตัวอืม
อืม
คนในฉันไปเลย
เลขสัญจรนี่มันสิเป็นจังไหนแม่คิดว่ามันสิมาตัวใด
อันนี้สันจวนมันเคยออกสิบมันเคยอยู่ออกจังสี่ตัวหันสันจวน
บ่
ออกตัวใดแม่
มันเขาเขาก่อนให้จวนกับก็กับทำก็ถือสิบเก้ากับเก้าสิบเอ็ดนี่
แมน
อืม
สันจวนหวดก่อน
แมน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 
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืมก็ไปหาก่อนไอ้ถ้ามาไปฮอดก่อนอีกก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็ถือเนาะถ้าไอ้ทำนี่อันสันจวนมันเป็นจังซั่น
มันสิออกตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ว่า เออหาซื้อไปซื้อๆดอกร่องมันสักสิบจักนั่นล่ะ
เนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อันนี้ก็คือแม่
มันบ่ได้ไปถากกกจานว่าที่ถากอยู่มันเหม็นแดดเนาะเหม็นน้ำแหม่ใจที่ขาด
โอ้ โอ้อันไปหน้านั่น
อ่ะ
เพิ่นเลี้ยงกบ
เลยบ่ได้
นี่อืม
เพิ่นเลี้ยงกบมันก็เลย
แม่มักตัวเดียวเหรอแม่
เอา
มี
คันได้ไปเอาว่าเดียวกกจานนะท่านได้เฮ็ด
ตัวเดียวเลยบอกครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไปก่อน
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
คือปกติแม่เน่านี่ บางเทื่อถ้าเพิ่นบ่ฝันนี่ คือเพิ่นก็จะ
แมน
จับเอาเลขโลด
ข่อยบ่อนปานไหนจังว่าสิไปเมืองกกจานอีจ่าพี่ว่าไปเฮ็ดหาก่อน06บ่ซื้อเนาะออกอีดีไว้ล่ะ
เอา
มันไปถากผู้เดียวมันแหม
อ่า
ไปเอาผู้เดียวเพิ่นได้เสย
มันก็ถากไปนายแม่ว่า06บักไงโอ้ยกูบ่ซื้อดอกข่อยว่า
ค่ะ
ออกของมันมา
อืม
มันถากเดี๋ยวกกจานแม่มันออก06แม่มันว่าเสียวอยู่
ค่ะ อืม
บ่คนชวนยายอยู่
ค่ะ
บ่ได้เอาโดนเลยบักอันพ่อเต่าหลายข่อยให้มันบ่ยังบ่เอามาให้
แน่
เอาเขียนก้น
กู
เต่านำโชค
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเขียนให้พี่น้องเบิ่ง
บ่เห็นบ่แม่
มันว่าตัวทั่วผี
อยู่หน้าหั่นนะ
อืมบักผัวอีเหล่าว่าตัวบักใหญ่เออเมื่อคืนมันว่า
แต่บ่ได้เอามา ค่ะบ่เป็นหยังดอก
อยู่หมองโน้นหาเอานั่นน่ะ
เดี๋ยวถ้าแม่นหาหน้าคันเห็นจังอันนั้นเพิ่น
ข่อยบอกมันแล้ว
ค่ะ
เอาไม้กูเด้อข่อยบอกมันมื้อเช้าไม่ไงผมเห็นเต่าตัวใหญ่ใหญ่อยู่โน่น
F F FC วางสี่เด้งวดนี้ FC ว่าอันแม่เน่าเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นมักเอ่อเก่งเลขหั้นนะคันเพิ่นบ่ได้ฝันงวดนี้เพิ่นสิเก่งตัวใดเนาะว่าซั่น
บ่ได้เก่งแล้วยังบ่ไปจังไดเจ็บขาไปหาตาหมอ
อืม
ข่อยย่างใครตัวข่อยย่างได้มันเอ็นเขาหัวเขา
เราเราก็เก่งให้เราเด้เก้าหนึ่งนี่แหม
อ่านั่นล่ะ
เขาที่ซื้อร่องมันอยู่
นี่แหละ
แต่ว่าแม่เน่าเพิ่นก็ให้มาตัวหนึงเนาะ
แมนเพราะว่า แมนสัญจรแล้วว่าถ้าสัญจรนี่มันสิออกตัวนี้แล้วว่า
มันสั้นจวน ไม่ก็ก็ทำคู่กันถือน้ำกันคือเทียได้ละกันมันเป็นทีเนาะทำ
ครับ
ที่คือ
แม่ให้แล้วพี่น้องเมื่อกี้
ก็ให้
อ่า
นะคะเพิ่นว่าเพิ่นก็มักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ทำมา
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เนาะ อันนี้เป็นเลขสัญจร
มันสันจวน มันเป็นสันจวน
มันอยู่ไสฮะงวดนี้
สันจวนไปได้
ออกออกอยู่ไส
จังหวัดไอ้ อิหยังวัดตราดบ่ไปออกที่ตราดบ่
มันสันจวนมันออกไปจังสันจ้ะ
อ่า
ก็มันออกไปแปลกๆ
สัญจรจังหวัดตราด
ค่ะ มันจะออกแปลกๆมันบ่แม่เลขสัญจร
เรียกเล่าไปถือชูเทียบ่ซื้อสายโดนจะพัดตับเลย
บ่ได้ซื้อบ่ช่วงนี้
อืมหันซื้อตัวห้างโอ้ยโอ้ยอยู่บ่ได้ซื้อเด็กมันออก
ค่ะ
อืม
เมื่อมันออกเก้าสี่กับแปดสองค่ะมันถือถือสองเล่มมันว่า
อ๋อลงพิมพ์พิมพ์แล้วเอามาโชว์หน่อย
เอาเอามาให้ FC เบิ่งแห เอาให้ FC ได้แคปหน้าจอ
เออเอามาโชว์แน่ ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าออกสัญจรนี่ไม่มีพลาด
ไม่ใช่เลขฝันเด้อพี่น้อง
อืม
อ่ะ
เด้อ
เออมันสิเอา
เอา ไม่ยังล่ะแม่
หลายสด
กบนี่กบ
กบตัวนั้น
ไง
งามงามอืม
เอาโชว์
คุณแม่ครบไงอ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่เน่านะครับ
กบตัวใหญ่
ปกติดวงสมพงษ์กระบุญถ้ำเพิ่นว่าโตนี่
ไม่ แม่กบกับเก้า กบกับเก้านี่นี่
กบกับเก้าตัวนั้นเราถือถือกบบ้องหันอ่ะนี่อ่ะ
เอา นะ นั่น
มาแล้วพี่น้องผู้ใดที่ติดตามแม่เนาบอกว่าชอบตัวไหน
มาแล้วนะครับ
ชอบตัวใดก็แม่
นี่ละ
ตัวนี้เนาะ
อืม
มักนะแม่เน่าบ่เนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ
ถ้าอยากหันหัวเก่าลงเป็นหกก็ได้เนาะ
อืม
เอาเอาหกหนึ่งว่าแม่
อืมมันก็หันนุ่นตัวของเจืออีตัวมันหันให้โดดดอก
ฮะ นั่นบุญธรรมคือบุหันให้แม่
ครับเนาะ ผู้
มันหัน
หันแม่
ผู้เพิ่น
เดี๋ยวเขาจะหันเอาเองดอก
การหันลงตัว
เออให้เพิ่นหันเอาเฮาเว้าให้เพิ่นฟังแล้วล่ะหันเป็นหกหนึ่งเท่านั้นล่ะ
หันเอาเอง
อ่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหก
บาง
เก้า
แคปหน้าจอ
คนก็บ่ฮู้บางคนก็
หนึ่งหนึ่งเก้า
ไว้นะคะ FC
บ่ฮู้เด้
ฮะ
บางคนกับผู้ฉลาดเด้อ
แม่พลิกมาลายนี่ก็ได้เอาเอาลายนั่นลง เอาลายนั่นลงล่าง
จังซี่บ่
ครับนานมันสิยากหยัง
ยากไม่ฉลาดแต่ว่า
อ่าหกหนึ่งหนึ่งหกได้คือ
โอ้
อ่า
กันตัวนี่อ้าว
ยเนาะ
นั่นเด้
นี่
อันนี้คนฉลาดตีนี่
อ้าว
อ้าวแม่นความเล่าเด้ล่ะ
ตลาดตัวบ่ต้องได้เขียนยากอีกตัวเอาเลยตัวนั้น
อืมแม่นความเล่า
นั่นก็มันก็เป็น
บ่
อีหลี
หกหนึ่งหนึ่งหกเท่านั้นตัว
เป็นหยังเดี๋ยวแอดมินกับสิพิมพ์ว่า
เออ
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
เอออ่ะโอเคครับแม่
แม่หันมาพี่นะครับ
แคปหน้าจอกัน
อ่ะโอเคครับ
โอ้ คือขาวจากภาคเลยประเทศนี้
แม่เน่าเราก็บ่ใหายหลายตัวเด้อพี่น้อง
บ่ซ้ำนี่แหละเลขเรา
แต่ว่า F
เอา
FC เพิ่นก็มักอยู่ดอกแม่แม่เพิ่นบ่ได้ให้หลายตัวนะคะ
แคปพี่น้องแคปของแม่เนา กลับหัวกลับหางอยู่หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกเด้อ
ใครเห็นฉลาด
เออแม่แม่ปิ้นขึ้นนะครับ
โอ้
เปี้ยนขึ้นก็เป็นเก้าหนึ่งหนึ่ง
ปิ้นทั้งนี้ก็เป็นเก้า
นี่บ่
เก้า
หนึ่ง
เลขไม่หยังมาสั่งได้คักแท้
เออปิ้นทั้งนี้ก็เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าปิ้นอีกด้านหนึงก็เป็นหกหนึ่งหนึ่งหกเด้อพี่น้อง
เฮ็ดดีเนาะ
เลขมักเลขชอบของ
ดีวะสาวกับ
คือ
แม่เนา
หูคือ
เฮ็ดดี
นะ
กันวะ
แท้วะ
ครับ ครับผมอ้าวแม่
ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณคุณแม่เนานะครับขอบคุณครับ
สาธุโชคมันมาเด้ อไว้คือจังไอ้ทำมาเด้อ
ครับ สาธุนะแม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุ
ขอบคุณแม่เนาค่ะ
โชคด้วยจ้า